สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปลากัดทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเอาปลามาเปิดแบ่งนะครับสองตัวตัวผู้ตัวเมีย เป็น Nemo Galaxy Copper Gold นะครับนี่เออจะเรียกง่ายๆก็คือนีโม่มุกทอง อันนี้ตามนี้ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ส่วนตัวข้างหลังนี่เป็นตัวผู้นะมุกค่อนข้างกระจาย สีค่อนข้างเต็มนะครับไซส์ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ โดยเฉลี่ยนะครับ เป็นปลาคอกเดียวกันนะ คือพี่จะเรียกเป็น multicolor ก็ได้นะครับ เอาทำไมวะพี่นะ เพราะว่า multicolor เป็นปลาหลายสี ห้าสี สี่สี เจ็ดสีนะครับ แต่พอมายืนในบนสี copper นะครับ เวลาลอกนี่มันจะเหลือไม่กี่เฉดสีนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรจากนีโม่นะครับ สีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วง สีชมพูนะครับ จะถูกตัดออกไปเมื่อยืนบนสี copper หรือทองนะครับ นี่ตามนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายนี้นะครับลูกออกมาก็จะเป็นสี copper ตั้งคอกเวลาลอกก็จะมีมุกสีทองให้ด้วยนะครับ นี่ตามนี้นะ ก็จะมีสีขาวบ้างนะครับ ขาวแพลตินัมนะ ไม่ใช่ขาว ขาวอะไรขาวด้านๆนะครับ ไม่ใช่นะครับนี่ตามนี้นะ ก็สายเลือดนะครับ ก็ลองลองย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะพี่น้องน้องพี่ก็อยู่ในนั้นแหละนะครับ เอ่อใครที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามที่ทิ้งไว้นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวผมจะแปะไว้หน้าโพสต์หรือปกคลิปนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับปลากัดคนไม่กัดครับผมนะไอดีไลน์เนี่ยผมจะเด้งไว้แถวๆนี้แหละนะ ก็ scratch scratch กันเข้ามานะครับเฮ้ยพี่มึงชุดนี้เอาไปเข้ากันเองแล้วเอาไปทำอะไรได้อีกวะ ผมแนะนำว่าให้เอาไปเข้ากับพวกเกล็ดเฉดสี copper นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรเข้าหรือสีอะไรออกเนี่ยเข้าได้หมด มันจะได้ไม่เหนื่อยในการไล่สายมากนักนะครับดีย้อนเข้านู่นย้อนเข้านี่นะครับ มันก็ยังอยู่ในโทนเฉดสี copper ครับผม
สวัสดีเด็กๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ตาด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตานะนะหลานๆโอ้ย
ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำปลาและคลิปต่อๆไปด้วยนะ
โอส กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และปลาสวยๆจากช่องชิวเบต้า
เฮ้ยเฮ้ยใครยังไม่ทำตามนะฮะทำตามเดี๋ยวนี้นะนะเฟ้ยอย่าให้รู้นะ
อืมๆเมื่อกี้มัน มีคนยังไม่ทำตามอย่างนั้นเหรอ